สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SD Gundam G Generation ETERNAL นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือรวมหุ่นรบกันดั้มนั่นเองผู้ชมครับใครที่เป็นแฟนเกมกันดั้มอยู่แล้วนะครับอยากจะเล่นหุ่นรบแบบเยอะๆนะลองดูเกมนี้ได้นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันนะครับแล้วก็ตัวละครในเกมนี้ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวจะแนะนำในคลิปนี้ด้วยนะครับตัวละครไหนที่น่าสนใจบ้างใน patch แรกนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆกันดั้มเนาะเกมนี้นะครับจะมาในแนว tactic นะครับประมาณนั้นเนาะก็คือเวลาที่เราเล่นนะครับมันจะมีตัวละครมาแล้วก็มียานแม่ เนาะมียานแม่แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวละคร เห็นไหมครับอยู่รอบๆเนาะ การเล่นนะครับให้เราแตะที่ตัวละครแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเดิน ช่องที่มันเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้ก็คือเราสามารถโจมตีได้นะครับในระยะนี้ แต่ก็จะบอกนะเป็นช่องสีแดงแบบนี้นะครับว่าเราสามารถโจมตีตรงไหนได้บ้างนะครับ เราสามารถเลือกโจมตีแบบปกติแบบนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าทำการเลือก skill พื้นฐานเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะ คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่หลายๆคนชอบนะตัว cutscene การต่อสู้ของกันดั้มหรืออะไรแบบนี้นะ คือต้องบอกนะว่ากันดั้มเป็นอนิเมะที่ผมเคยดูผ่านๆนะครับไม่เคยดูจริงจังแล้วแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้นะครับเคยเห็นผ่านๆเฉยๆนะ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีการเดินอีกนะครับสามารถทำการโจมตีเพิ่มเติมได้อีกนะอย่างเช่นเข้ามาใกล้ๆนะแล้วก็ทำการเอ่อ โจมตีก็ได้เพราะว่า ด้วยพลังแล้วนะครับของเราจะเหนือกว่า อันนี้ก็อยู่ที่การคาดเดาแล้วก็ดู stat ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับนะ ก็อาจจะโจมตีแบบนี้ไปง่ายๆ นี่ตู้มเข้าไป เรียบร้อยนะอ่า นี่ max แล้วนะครับ max แล้ว ตัวนี้ก็เออไม่สามารถเดินได้แล้วเนาะเป็นสีเทาไปทีนี้นะครับเราก็ทำการเคลื่อนย้ายตัวอื่นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็มาตรงนี้ ก็ดูนะก็กด skill นะครับแล้วก็เลือกคู่ต่อสู้แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวแบบ เขาเรียกอะไรนะรู้สึกว่าเป็นตัวที่เขาให้มามั้ง นี่แกนแคนนอนเรียบร้อยถามว่าสนุกไหมใครชอบกันดั้มแล้วก็ชอบแนวที่เป็น tactic แบบนี้ครับผมว่ามันโอเคอยู่นะ ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ อ่าฮะ ตีตัวข้างหน้าไม่ได้เหรอ นี่ครับต้องเราจะตีตัวนี้เราต้องแบบ ให้ได้ระยะด้วยนะ แล้วก็กด ทีนี้นะครับจริงๆตอน cutscene นะครับ บางครั้งอ่ะมันมีปุ่ม skip แบบนี้คือเราสามารถ skip ได้เลยเพื่อทำการข้ามช็อต แล้วก็มีอันนี้ อ่ะมา ใกล้ๆตีได้ไหมไม่ได้นะรถถังระยะประมาณนี้โอเคจัดการรถถังก่อนแล้วกัน แล้วก็โจมตีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถ skip ได้นะ แล้วตอน cutscene นะครับ ถ้า skip ได้มันอยู่ด้านขวาล่างเนาะ แบบนี้ skip ไม่ได้นะครับ แบบนี้เราเขาให้เราดู cutscene นะ โอเคครับผม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตู้กาชากันบ้างนะครับ ก่อนจะไปตู้กาชาด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ ที่ unit ตรงนี้เนาะ อย่าลืมมารับพวกของตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง gift ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเล่น mission มาก็อย่าลืมมารับของตัว ตรง mission ให้หมดด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีของให้เรารับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเราหลุดฝึกสอนมาประมาณหนึ่งนะ ทีนี้นะครับมาด้านขวาล่างเลย คือตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ ครั้งแรกครับ มันจะมีฟรี reroll ใช่ไหมครับ มันสามารถ reroll ได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมีตัวละคร ยู อาร์ ที่แบบน่าสนใจนะ ถ้าถามผมตัวละครที่น่าสนใจณตอนนี้นะครับ เปิดหานะครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้เลย Exia อ่านถูกหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายโจมตี คือเกมนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สาม สายนะครับ อธิบายแบบนี้ดีกว่า มันจะมีอยู่ สาม สายเนาะ ก็จะมีสายโจมตีนะครับ อ่าไอคอนจะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสาย support เนาะ อีกอันนึงจะเป็นสายโล่พวกอ่าสายป้องกันอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจยังไงสำหรับ Exia เนาะ ตัวนี้นะครับถ้าสังเกตนะสามารถเเล่นได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้อ่าเขาเรียกอะไร จะเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้นะครับ บนอวกาศนะครับ ท้องฟ้าบนพื้น อันนี้ทะเลนะครับ อันนี้ใต้ทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ ใช้งานแค่ทะเลไม่ได้ แต่จริงๆค่อนอ่าค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ส่วน ability นะครับ ในส่วนของตัวนี้ นะครับ ก็คือ อ่าลดการป้องกันไอ้ลดพลังการโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาโดนโจมตีอะไรประมาณนี้นะ อธิบายผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ability นะครับเมื่อกี้เรียกว่าทักษะติดตัวละครแล้วกันนะครับ ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับในส่วนของตัวเหมือนคล้ายๆเวลาโดนโจมตีมานะครับ โล่ประมาณ สี่พันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สามารถอ่า restore นะครับ recovery อี เอ็น ได้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นั่นเองผู้ชมครับ ถือว่าดีนะ ตัวนี้นะครับ แนะนำให้หาเลยถ้าจะหาเป็นตัวแรกนะ อีกตัวหนึ่งอะครับ จะหาก็ได้หรือว่าเออไม่หาก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Freedom อะครับ Gundam Freedom นี่ อยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ครับ Freedom Gundam คือตัวนี้เดี๋ยวมันสามารถสร้างได้ แต่ว่าถ้าอยากจะหาในช่วงแรกก็ได้นะครับ ถ้าอยากหาก็ได้นะ ก็คือตัวนี้ครอบคลุมคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจะไม่เด่นตัวใต้ทะเลนะครับ พอใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าป้องกันในส่วนของตรงนี้เหมือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาโดน damage นะครับ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ability นะครับ อ่าได้รับในส่วนของตัว Max อี เอ็น นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็สามารถ อ่า recovery นะครับ ในส่วนของตัว อี เอ็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ แปลไม่ผิดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เวลาที่อ่าศัตรูโจมตีแบบกายภาพนะครับ จะลด damage ลง ลดความเสียหายที่ได้รับลงนะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ดีนะครับ แต่ว่ามันสร้างได้ จะสุ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือนี่ ซาซาบินะครับสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะครับถ้าจะเล่นนะตัวนี้ก็เป็นสายโจมตีเหมือนกันท่านผู้ชมครับ นี่ อ่ากดผิดกดผิดสายโจมตีเหมือนกันนะครับอันนี้ เออมันเหมือนกันทุกตัวเลยไหมเนี่ยลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่จะแตกต่างกันที่ ability อะครับ ตัวนี้ ability นะครับเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มอ่าตัวพลังโจมตีอีกนะครับแต่ว่ามีจะมีเงื่อนไขก็คือเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบ หรือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับก็คือเอาต่ำไปกว่าแล้วแล้วกันนะครับจะทำการเพิ่ม เอช พี ตัวเองเออไม่ใช่ทำทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มอ่าตัวนี้เป็นค่าหลบหลีกหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นตัวย่อจำไม่ได้ นะครับแล้วก็ค่า อี วี เอ ของตัวเองนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าดีนะตัวนี้นะครับ หลักๆที่คนสนใจหาก็ประมาณสามตัวนะครับที่เหลือถ้าแบบอยากจะเก็บนะ ก็เป็นพวกฟีนิกซ์ก็ได้ อ่า ไหนเอ่ยเนี่ยฟีนิกซ์ตัวนี้ก็ได้นะครับฟีนิกซ์ ตัว support ตัวนี้ก็ได้นะเออถ้าอยากได้ support ก็จัดฟีนิกซ์ไปซะนะครับ หรือจะตัวอื่นก็จะมีอีกอ่า มีอีกหลายมีอีกหลายตัวแต่ที่น่าสนใจผมว่าสามตัวแรกนะครับแล้วก็ฟีนิกซ์ ก็เพียงพอแล้วนะครับหรืออีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับคอร์สบอล อ่านถูกหรือเปล่า คอร์สโบนคอร์สบอลอะไรนั่นแหละนะครับ เอาหายไปแล้วเมื่อกี้นะครับขี้เกียจเลื่อนหาอยู่ประมาณเอ่อสิบเอ็ดป่ะ เนี่ยตัวนี้นะครับแต่จริงๆถ้าแนะนำนะครับแนะนำสามตัวนะก็จะเป็น Exia นะครับ Freedom Sasabi นะครับพอแล้วเดี๋ยวลองสุ่มตัวนี้ดูแล้วกันนะครับที่เหลือก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ก็แนะนำประมาณสามตัวนะ อ่าทีนี้นะครับ ลองมาสุ่มกันดูนะครับสามารถ skip ได้ นี่ นะก็ได้ตัวคอร์สตัวนี้มานะครับ คืออย่างนี้เวลาเราสุ่มอะครับคือบางทีมันแถมนักขับมาแบบนี้ด้วยอันนี้ดีอันนี้ดีแต่ว่าเรายังไม่เอาอันนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถทำการ อ่า reroll เพิ่มเติมนะครับ เนี่ยแบบนี้ คือบางทีเราอยากได้สอง ยู อาร์ ไม่รู้มาหรือเปล่า เนี่ย นี่ก็มาอีกแล้วนะครับคือมันได้ ยู อาร์ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเราก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะ หลักๆก็สามตัวที่บอกไปนะครับผม ไป skip เลย นี่ซาซาบิแต่ว่าเราไม่อยากได้ซาซาบิเป็นตัวแรกไง <laughs> ที่อยากได้คือ Exia นะครับ Exia หรือ Freedom ก่อนก็ได้นะครับ มันจะมาไหมตู้แบบที่มันมี เขาเรียกอะไรนะ อ่า อี เอ็กซ์ สองตัว เป็นไปได้ไหม โอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญนะครับเราดองตู้ไว้ก่อนได้ไหม โอ้ my god อะไรวะเนี่ย มันยังไม่มานะ เดี๋ยว ติ๊กตรงนี้กัน ไม่ต้องถามแล้ว ถามอะไรเยอะแยะนะครับ skip เลยรัวๆแล้วผู้ชมครับ นี่ Freedom มาเนี่ยครับ แต่ว่า อ่า ผมอยากได้ Exia ก่อนนะครับ Freedom เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะสุ่มให้ดูประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำอ่า ตัวเกมนะครับ ตัวเกมนี้นะครับ มันสามารถทำการ รีไอดี ยังไงนะครับ ก็คือให้มาที่เมนูด้านขวาล่างนะครับ แล้วก็ ให้เรามาตรงนี้นะครับ return นะครับ กด ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมันจะมาที่หน้าเมนูเนาะ หน้าเมนูด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็ทำการอ่าตัวนี้นะครับ delete user data นะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูกนะครับ กด delete เลย แค่นี้นะครับ ตัวเกมก็จะทำการเริ่มใหม่นะครับ ก็คือวิธีการ reload เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ